สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ The Eye of Tarot by Kanchariya นะคะ คลิปนี้เราจะมาคลิปส่อง ส่องคนรักเก่า How are You กันค่ะ เรามาส่องดูซิว่าคนรักเก่าของเราที่เลิกไปแล้ว เขาสบายดีไหม เขามีคนใหม่แล้วหรือยัง เขายังคิดถึงเราอยู่หรือเปล่า ในหัวจิตหัวใจเขายังมีเราอยู่บ้างไหม เขา ยังอยากจะกลับมาในความสัมพันธ์นี้อยู่ไหมนะจ๊ะ ส่องคนรักเก่า How are you ค่ะ มากันที่ธาตุดินพฤษภกันย์มังกร หนึ่งถึงสิบหก กรกฎาคมนี้นะจ๊ะ ความรักความสัมพันธ์ ของคุณจะเป็นเช่นอ่าไม่ใช่สิ ไม่ใช่ความรักความสัมพันธ์ของคุณจะเป็นเช่นไร เขาเรียกว่าไปส่องเขาดูว่าชีวิตเขาเป็นเช่นไรอ่าอารมณ์นั้นนะจ๊ะ เขาดูภูมิหลังคุณก่อนค่ะ เกิดเจอเจอความรักแบบไหนมา อ่าคนที่จะส่องได้คือส่องคนรักเก่าก็ต้องเป็นคนรักเก่า ต้องเป็นคนที่เลิกแล้วถูกไหมเป็นคนที่เลิก ด้วยบอกเลิกกันด้วยดี จากกันด้วยดี จากกันด้วยร้าย จากกันด้วย ด้วยการเงียบก็ได้ หรือจากกันแบบไหนก็ตามนะจ๊ะ เรามาดูหัวจิตหัวใจเขากันอ่ะมาดูก่อนว่าคุณจะเจอความรักแบบไหนมาอดีตที่ผ่านมารักของคุณเป็นแบบไหน อ่า ดินพฤษภกันย์มังกร <coughs> อาจารย์มีข่าวฝากประชาสัมพันธ์นิดนึงนะคะ เปิดคอร์สการเรียนการสอนดูไพ่ยิปซีแบบศาสตร์ตะวันตกค่ะ ในวันที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหา ในวันที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหานี้นะคะ อ่า เรียนโหราศาสตร์ตะวันตกในวันที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหารับแค่ สิบ ที่นั่งเท่านั้น นะคะ จำนวนจำกัดถ้าสนใจอยากเป็นศิษย์อาจารย์เป็นรุ่นที่เจ็ดแล้วเป็นเจนเจ็ดแล้ว ถ้าใครสนใจเป็นลูกศิษย์อาจารย์ก็ลองแอดไลน์มาคุยนะคะ เรียนที่กทมสีลมซอยสามนะจ๊ะ การเรียนการสอนไปแบบว่าการเรียนการสอนก็แบบ เป็นกันเอง เพราะฉะนั้นถามว่าทำไมถึงเปิดนานจังโอ้โหเปิดระยะเวลานานเพราะต้องการให้คุณอ่านหนังสือ เอาหนังสือไปอ่านทำความเข้าใจกับไพ่ก่อนการเข้าเรียน เพราะการเข้าเรียนคุณจะได้การเชื่อมต่อของไพ่อ่านไพ่สิบใบ ทุกคนจะต้องอ่านไพ่สิบใบในวันนั้น โดยมีอาจารย์เป็นผู้ดูและดูระชี้แนวทางให้ในการเชื่อมต่อของไพ่นะจ๊ะ มีอาหารมีเครื่องดื่ม มีขนม มีกาแฟ มีทุกอย่างเรียนไปดื่มกาแฟไปได้เลยนะจ๊ะอ่ะมา มากันที่ส่องคนรักเก่า How are you ค่ะ ของคนธาตุดินพฤษภกันย์มังกรไพ่ใบแรกของคุณ เป็น Page of Wands ค่ะ Justice the Magician อ่า แปดถ้วย The Hermit The Tower อืม ไพ่ของคุณความรักของคุณที่ผ่านมา คุณอาจจะเข้าไปอยู่ในความรักที่มัน มันพังกันไปแบบกระทันหันไม่ทันตั้งตัวเลย เกิดความรู้สึกที่ย่ำแย่ เกิดความรู้สึกไม่เป็นธรรม อาจจะเป็นคุณหรือเขาก็ได้ คุณเทเขาหรือเขาเทคุณไม่ได้ว่า แต่อาจารย์มองเห็นคนในมือคุณอาจจะมีคนหลายๆคนหรือมีความสัมพันธ์ที่ซ้อนๆอยู่ก็ตามนะ มันเหมือนเป็นลักษณะของคุณอาจจะดีลกับพวกนักโหราศาสตร์ นักพูดสร้างแรงบันดาลใจ หรือคนที่เขาชอบทำบุญ ไหว้พระสวดมนต์ ออกไปทางนั่งสมาธิหน่อย <laughs> ออกไปทางนั่งสมาธิหน่อย อารมณ์ประมาณเหมือน อาจจะเป็นคนชอบทำบุญแหละอะไรอย่างเงี้ยเวลาคิดถึงศีลธรรมอะไรอย่างเงี้ย อารมณ์ประมาณนั้นนะจ๊ะ อารมณ์ของคนที่แบบ อ่า บางคนอาจจะเป็นคนที่มีชื่อเสียง อ่าเขาเรียกว่าอะไร มีชื่อเสียง มีหน้าตาดี ประสบความสำเร็จในแง่ของการทำงาน เป็นครูบา เป็นครูบาอาจารย์ได้ เป็นที่ปรึกษาได้ อารมณ์ประมาณนี้ ในความสัมพันธ์ที่ผ่านมาเนี่ย มีใครเดินจากไป เพราะไม่ได้รับความเป็นธรรม เหมือนการที่ไม่ได้รับความเป็นธรรม อาจจะเป็นลักษณะของคนที่แบบ มีคนพยายามในความสัมพันธ์นี้มาก พยายามประคับประคองรักษาความสัมพันธ์นี้ไว้ แต่อีกฝ่ายหนึ่งไม่ไม่ทำอะไรเลย อีกฝ่ายเฉย นิ่ง อีกฝ่ายหนึ่ง ก็รักนะ แต่ไม่แสดงออก ไม่แสดงออกแล้วใครจะรู้จะดิน <laughs> ไม่รู้ว่าเป็นคุณหรือเป็นเขา ไม่แสดงออกแล้วใครจะรู้ มันมีใครบางคนที่ตัดสัมพันธ์ตรงนี้ไป ตัดแบบตัดใจ ตัดอาวรณ์ ตัดความรู้สึก ไปแบบว่ามันจบปังไปเลยอะ ตอนแรกอาจารย์มองถึงการวนเวียนของการไปไปกลับกลับ หรือการ move on แบบเป็นวงกลมมาระยะเวลาหนึ่งแล้วล่ะ มันกลับไปกลับมากลับมากลับไปหลายๆรอบแล้ว จนวันหนึ่งที่มันตุ้ม ไปแล้วไม่กลับ อารมณ์เนี้ย คุณอาจจะดีลกับ ตุล ตุล เอ่อ เดี๋ยวก่อนได้ไหม <laughs> อาจารย์มองไม่เห็นเดี๋ยวนะ ขออนุญาต อาจารย์เมื่อกี้อาจารย์เล่นโทรศัพท์ใช่ปะ พอเล่นโทรศัพท์มากๆอ่ะ สายตามันพร่า อาจารย์มองไม่เห็นกล้องเลย ขออาจารย์ใส่แว่นหน่อยนะ ไม่รู้จะใส่ได้ปะ แว่นเพิ่งได้มาด้วย ขอดูหน่อยนะ ได้ไหม มันก็เบลอเนาะ มันก็เบลอๆหน่อยแต่ชัดกว่าเมื่อกี้ สายตาอาจารย์เล่นโทรศัพท์อยู่ระดับนี้ แล้วทีนี้พอไปไกลๆแล้วมันไม่โฟกัส ขออนุญาตใส่แว่นนิดนึง เพราะว่าอาจารย์มองไม่เห็นกล้องตัวนู้นเลย ที่อาจารย์หยีหยีตา เพราะอาจารย์มองไม่เห็นนะคะ ขอใส่แว่นนิดนึง มาต่อ อ่า ในความรักความสัมพันธ์เนี้ยอาจจะ อาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่อาจจะถูกใจแต่ไม่ถูกต้องไหม หรือเป็นความสัมพันธ์ที่มันผิดศีลผิดธรรมไหม หรืออาจจะมีใครบางคนที่ ยังมีใบใบทะเบียนสมรสยังไม่ได้หย่าร้างไหมอารมณ์ประมาณนี้หรือเปล่านะจ๊ะ เหมือนอยู่ในความสัมพันธ์ที่ต้องตัดใจต้องไปหรือในความสัมพันธ์ที่มันค่อนข้างจะ อึดอัดกับความสัมพันธ์นี้มันเป็นความอึดอัดเป็นความรู้สึกที่ต้อง เป็นความรู้สึกที่บาง มันมีใครบางคนอยากอยู่อะแต่ใครบางคนอยากไปกับความสัมพันธ์นี้เออ มันไม่เท่ากัน ความรู้สึกหรือในใครบางคนอาจจะเข้ามาอยู่ในสภาวะจำยอมจำใจจำทนหรือ หรืออยู่เพราะเงื่อนไขหรือในบางคนนะ ในคนบางคนนะดิน คุณอาจจะมีเจ้าของแล้วหรือคนนั้นนะเขาก็มีคนของเขาอยู่แล้วก็ได้รู้เงื่อนไขของความสัมพันธ์นี้รู้ว่าในความสัมพันธ์นี้มันจะมีทิศทางไปได้แค่ไหนอารมณ์นี้หรือเปล่า ขอดูหน่อยว่าทำไมเลิกกันค่ะ ทำไมเลิกกัน ทำไมเลิกกันใช่ใครบางคนมีครอบครัวแล้วมีลูกสองคน Emperor ทำไมเลิกกันเพราะใครบางคนพูดไม่จริงกับคุณใช่ เขา เขาดูมีเสน่ห์มากเกินไป เขาดูไม่ซื่อสัตย์เขาดูมีคนเข้าหาเยอะ เขาดูไม่น่าเชื่อถือ ถึงแม้บุคลิกลักษณะเขาดูน่าเชื่อถือหรือใครบางคนไปจับได้ว่า เขาบอกเขาไม่มีใครอะแต่จริงๆเขามี หรือเขาเป็นคนที่มีความลับเยอะด้วยหน้าตาด้วยเสน่ห์หรือด้วย ด้วยโปรไฟล์เขาเนี่ย เขาเรียกว่าคนมีของค่ะคนเข้าหาเยอะทีเดียว <laughs> ของเขาแรง <laughs> ของเขาแรงคนมีของคนมีเสน่ห์ โอ้ยมีแต่ใครต้องการอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ค่อนข้างมั่นอกมั่นใจมั่นหน้ามั่นตาของเขาเหมือนกันนะ <laughs> หรือเป็นคุณก็ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> อารมณ์ประมาณอารมณ์ประมาณก็คนรักฉันเยอะคนเข้าหาฉันเยอะฉันมั่นใจฉันก็เลยไม่ค่อยแคร์ความรู้สึกของใครอะไรอย่างเงี้ยหรือในความสัมพันธ์ที่มันเป็นการคุยกันสองคนรู้กันอยู่สองคนเท่านั้นเองแล้วก็มีใครบางคนที่ควบคุมความสัมพันธ์นี้อยู่ โดยที่เขาใช้เขาอาจจะไม่ได้ใช้คำพูดในการสั่งการหรือควบคุมแต่ใช้ความชาญฉลาดในการหว่านล้อมให้อยู่ในความสัมพันธ์ตรงนี้อะไรประมาณนี้ และอีกฝ่ายหนึ่งมาจับได้ว่าจริงๆแล้วบอกไม่มีใครไม่มีใครอ่ะจริงๆแล้วมี ด้วยการไปแอบรู้แอบสืบแอบส่องของคุณหรือเขาก็ได้เขาอาจจะรู้คุณมีเจ้าของหรือคุณอาจจะรู้ว่าเขามีเจ้าของมันเลยตูม พังนี่คือสถานการณ์ที่เลิกกันเพราะความไม่ไว้เนื้อเชื่อใจเพราะความรู้สึกของใครบางคนที่ปิดบังซ่อนเร้นแอบทำอะไรลับหลังอารมณ์นี้นะจ๊ะอ่ะ คนที่คุณรัก ส่องคนรักเก่า How are you ค่ะไปส่องดูสิใครนะที่คุณรักเนี่ย ไปดูสิว่าชีวิตเขาเป็นยังไงเขาสบายดีไหมเขายังคิดถึงคุณไหมเขามีใครใหม่ไปแล้วหรือยังอ่ามาดูกันนะจ๊ะ อืม มันก็ไม่ได้ชัดมาก เพราะแว่นตัวนี้เป็นเป็นแว่นขับรถของอาจารย์ แต่ว่ามันก็ดีกว่าเก่า เมื่อกี้ที่หยีตามองไม่เห็นเลยนะจ๊ะ อ่ะ มา มาดูกันว่าเขาเป็นยังไงบ้าง ชีวิตของคนที่คุณรัก อาจจะเป็นคนธาตุน้ำกรกฎมีนพฤศจิกค่ะ The Star ราศีกุมได้ ไฟได้นะจ๊ะ เขาเป็นไงชีวิตเขา โอ้ เขาเป็นคนที่ช่วงนี้อยู่เงียบๆนะ อยู่เงียบๆโฟกัสกับงาน เขาอาจจะดูมีชื่อเสียงขยันทำงาน เป็นคนโฟกัสงานเงิน หรือเป็นคนที่ชอบเรื่องความสำเร็จ ทำอะไรก็ตามมีความมุ่งหวังในชีวิต ความต้องการในเรื่องของการทำงานความสำเร็จ การแบกรับขยันทำงานทีเดียว ช่วงนี้ก็อยู่เงียบๆในพื้นที่ของตัวเอง มีความเหงาเป็นเจ้าเรือน เป็นอาจจะเป็นครูบาอาจารย์ อาจจะเป็นที่ปรึกษาอะไรอย่างเงี้ย โค้ชครูได้อะไรอย่างเงี้ย ก็ชีวิตเขาก็พยายาม balance balance ตัวเองในการทำงาน balance ตัวเองในชีวิตอะไรอย่างเงี้ยนะจ๊ะ อ่ะ เขา เขามีคนอื่นไปแล้วหรือยังคะ เขาคุยกับคนอื่นเหมือนที่คุยกับคุณไหม เขาคุยกับคนอื่นเหมือนที่คุยกับคุณไหม Two of Cup Love Love ชอบจังเลย Two of Cup เนี่ย สามดาบ เขามีคนอื่นไปแล้วหรือยัง Lover อ่ะ คนคนนี้เป็นคนเก่ง เป็นคนเก่ง มีความสามารถ มีความรับผิดชอบ เป็นแม่ไม้ได้พ่อไม้ได้ มีคนมาชอบเขาเยอะ มีคนมาชอบเขาเยอะ แต่ถามว่ามีคนใหม่แล้วหรือยัง ยัง ยัง เขาโฟกัสงาน โฟกัสเงิน แล้วก็ยังเจ็บกับเรื่องราวในอดีต ยังเจ็บกับความรักที่ผ่านมา เจอถูกหลอก เจอถูกหลอกให้รัก หรือถูก ถูกไปรักเขาอะไรอย่างเงี้ย เจอคำพูดอะไรอย่างเงี้ย เขาก็ไม่อยากจะมีใครใหม่ เพราะว่ายังทำใจไม่ได้เหมือนกัน ยังลืมเรื่องรักเก่าไม่ลง โฟกัสงานเงินกับชีวิตของเขานะ ในกรณีที่มีคนใหม่ล่ะ ในกรณีที่เขาน่ะมีคนมาชอบเยอะนะ จริง มีคนมาชอบเยอะมาก แต่ว่าเขามุ่งมั่นกับงานเขามากกว่า เหมือนกับเขาต้องการความสำเร็จ เขาบอกว่าอยู่คนเดียวสบายดีจ้ะ สดสวยร่ำรวยมากแพงด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ย จริงๆ คนนี้เป็นคนมีเสน่ห์ ไม่เสน่ห์ในคำพูด เสน่ห์ในหน้าตา เสน่ห์ในเรือนกาย เพราะฉะนั้นเขาเองเนี่ย ไม่ค่อยสนใจเรื่องของความรักสักเท่าไหร่ พยายามเน้นเรื่องการทำงานจริง ทำงาน ทำงานขยันมากอะ่ะ เป็นคนที่ต้องการความสำเร็จ ทำงานทุกวัน ทุกวัน ทุกวัน อารมณ์นี้นะจ๊ะ อืม อ่ะ คุณเป็นอะไรในชีวิตเขาคะ คุณเป็นอะไรในชีวิตเขา เป็นอะไรเหรอ เป็นคนที่เขายังลืมไม่ลง เป็นคนที่เขายังเครียด เป็นคนที่เขาเคยคิดไว้ แพลนไว้ ถึงการ ถึงการอยู่กับคุณร่วมกับคุณ เพราะมีความรักให้กับคุณไปยาวๆ คุณเป็น เขาคิดว่าคุณน่าจะมาเติมเต็มในส่วนที่ขาดหายในชีวิตของเขาได้นะจ๊ะ เป็นคนที่เขารักค่ะ เขาต้องการอะไรกับความสัมพันธ์นี้คะ เขาต้องการอะไรกับความสัมพันธ์นี้ เขาต้องการอะไร The Devil เขารู้สึกถึงการเป็นครอบครัว หรือทุกคุณเองเนี่ย ครอบครัวคุณกับครอบครัวรู้จักกันและมันเป็นความอบอุ่นในหัวใจ เขารู้สึกถึงความปลอดภัย ความอบอุ่นในหัวใจ ความรู้สึกของคุณเป็นญาติ เป็นพี่ เป็นน้อง เป็นเพื่อน เป็นพ่อ เป็นแม่ คนที่เรารู้สึกว่าเราสบายใจกับคนที่อยู่ตรงนี้ เรารู้สึกไว้ใจเขาได้ บางคนเป็นคนในครอบครัวกันมาก่อน หรือบางคนน่ะเคยครอบครัวรู้จักกัน อารมณ์ประมาณนี้ เพราะฉะนั้น สิ่งที่เขาต้องการคือ สิ่งที่เขาต้องการคือ ความรู้สึกที่มันดีๆต่อกัน ความรู้สึกที่ดีต่อกัน อารมณ์ประมาณเหมือน รักกันเหมือนครอบครัว รักกันเหมือนพี่เหมือนน้อง รักกันเหมือนพ่อเหมือนแม่อะไรอย่างเงี้ย เออ เขารู้สึกถึงอารมณ์ที่คุณเป็นโซลเมท เป็นเนื้อคู่ แต่ก็รู้นะว่าเป็นคู่เวรคู่กรรม ไม่ใช่ว่าคู่แท้ เพราะว่าใครบางคนในที่นี้น่าจะมีครอบครัวแล้วล่ะ น่าจะมีเจ้าของที่แท้จริงอยู่แล้ว แต่เขาก็ไม่ได้อยากจะได้อะไรที่มันไม่ได้อยากเป็นเจ้าเข้าเจ้าของ อยากจะเป็นมิตรไมตรี อยากจะเป็นการอย่างบอก เป็นมากกว่าพี่ เป็นมากกว่าเพื่อน อะไรอย่างเงี้ย การเติมเต็มค่ะ อืม อ่ะ เขาอยากจะกลับมาในความสัมพันธ์นี้ไหมคะ ดินพฤษภกันมังกร เขาอยากจะกลับมาในความสัมพันธ์นี้ไหม Two of Cups คืออยากกลับไหมหรอ ก็ทำใจได้ในระดับหนึ่งแล้ว ทำใจได้ว่าทำอะไรไปเท่าไหร่เธอก็ไม่รัก เพราะฉะนั้นก็ไม่อยากกลับแล้วล่ะ อยากจะทิ้งสิ่งต่างๆ ทิ้งความรัก ทิ้งเรื่องราว ความหนหลังไว้ตรงนั้นแหละ แล้วก็ไม่ต้องการละ ก็อยากไปโฟกัสกับงานกับเงินกับชีวิตมากกว่า ไม่ได้อยากได้ความรักแล้วค่ะ รักน่ะคงอยู่ ห่างกัน แต่ก็ไม่ได้ห่างไกล เพราะฉะนั้นความรักให้มันอยู่ในใจ ฟังไว้ให้สุดใจ สั่งไว้ให้สุดดิน เพราะฉะนั้นเนี่ยไปโฟกัสงานเงินกับชีวิตละ เพราะเขาก็มองอีกอย่างหนึ่งว่าคุณกับเขาอาจจะไปกันไม่ได้ ด้วยนิสัยใจคอ เขาอาจจะเป็นคนตรงๆ ไม่หวานขวานผ่าซากตรงไปตรงมาหรือชอบพูดตรงๆ แต่อีกคนนึงกลับเป็นคนนิ่งเฉย เป็นคนไม่ค่อยแสดงออกไลฟ์สไตล์ต่างกัน ความคิดต่างความคิดคล้ายๆกัน แต่การกระทำต่างกันค่ะ อืม ถ้าเขาฝากบอกได้ เขาอยากฝากบอกอะไรคุณคะ ถ้าเขาฝากบอกได้ เขาอยากฝากบอกอะไรคุณ The Sun The Sun เขาเคยคิดว่าการการมีคุณการได้เจอได้เจอคุณอะเป็นที่โชคชะตาและทำให้เขามีความสุขมาก แต่หลังจากที่เจอแล้วนรกล้วนๆเลยค่ะ <laughs> เออถ้าเขาฝากบอกได้เขาจะฝากบอกว่า ก็นั่งไปอยู่บนบัลลังก์นั่นแหละ ถ้าคุณคิดว่าคุณเป็นคนที่มีคนเข้าหาเยอะ มีเสน่ห์ มีตัวเลือก เลือกได้ ควบคุม control ที่เป็นแบบคุณน่ะ ก็เชิญเป็นไป <laughs> เออ คือ คือเหมือนกับเขาก็แบบ คุณดูมั่นอกมั่นใจอ่ะ เออ ดูอารมณ์ของคุณ คุณอยากทำอะไรคุณก็ทำ ไม่อยากทำอะไรคุณก็ไม่ทำอะไรประมาณนั้น อีโก้สูง อีโก้แรง เอ่อ เจ้าขุนมูลนาย เขาบอกว่า อ่ะ ถ้านั่งอยู่บนบัลลังก์ของคุณก็นั่งต่อไป นั่งอยู่แบบนั้นแหละจ้ะ <laughs> คือบางคนอะ บางคนนะ ดูมีเสน่ห์ก็จริง แต่พอเข้าไปอยู่ตรงนั้นแล้ว มันอาจจะไม่ได้เป็นอย่างที่เราคิด มันอาจจะไม่ได้เป็นอย่างที่เราฝันหวาน มันอาจจะแย่กว่าที่เราคิดไปเยอะ เขาอาจจะไปเจอในสิ่งแย่ๆตรงนั้น ด้วยความเฉยชาของคุณ ด้วยความมีอีโก้ ด้วยความรู้สึกพราวในตัวเอง ด้วยความรู้สึกฉันถูก ชีวิตฉัน ฉันประสบความสำเร็จ ฉันดี ฉันคิดถูกอะไรเงี้ย เชิญนั่งไป <laughs> อ่า เรามาดูซิว่าถ้าคุณฝากบอกได้ คุณจะฝากบอกว่าอะไรเด่น พฤษภกันย์มังกร The High Priestess ค่ะ ค่ะรู้ว่าความรักที่มันมีคนสองคนมันยากลำบาก ก็รู้ว่าสักวันหนึ่งมันอาจจะเกิดการเปิดเผย มันเกิดอาการที่คนรับรู้ อ่า เขาก็เสียใจ คุณบอกว่าคุณก็เสียใจ บางครั้งคุณก็เสียใจที่สูญเสียใครไปคนนี้ เออ เพราะว่าสูญเสียมิตรภาพ สูญเสียเพื่อน สูญเสียใครบางคนที่บางทีเขาก็เสียใจแหละ บางทีคุณก็รู้ว่าใครเป็นคนทำอะไรเอางี้ มันมีใครคนนี้ทำอะไรลับหลังอีกฝ่ายหนึ่งค่ะ ถ้าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งถ้าเป็นคุณนะ ถ้าคุณทำอะไรลับหลังเขา คุณก็อาจจะมองว่าคุณก็เสียใจนะ ที่คุณทำให้เขาจับได้ <laughs> ไม่ใช่ คุณก็เสียใจนะ ที่คุณ คุณไปคุยกับคนอื่น หรือคุณทำให้เขา แย่ รู้สึกแย่อะไรอย่างเงี้ย เออ คุณก็เสียใจนะ อารมณ์เนี้ย เออ ไม่น่าจับ ไม่น่าจับได้ <laughs> เออคุณก็เสียใจนะที่คุณไม่มีเขาอะแต่ก็ไม่ได้มากจนเกินไป รู้สึกถึงความเสียใจเหมือนกันที่วันนั้นคุณไม่พูดตรงๆวันนั้นที่คุณโกหกอะไรอย่างเงี้ยคุณก็เสียใจแหละลมเนี้ย อืม อ่ะ ขอไพ่แนะนำนะคะ ขอไพ่ให้แนะนำให้กับคุณหน่อย กับความรักครั้งนี้ ไพ่แนะนำบอกว่าปั้นดินเป็นดาวคุณกำลังมีความรักครั้งใหม่แต่จะดิน ซอยตันตอนแรกคุณคิดว่า อ่าเดี๋ยวก่อนนะเกลียดใจอุ้ยก็ทุกข์เหมือนกันนี่นาจบการศึกษามันจบลงแล้วเหรอ ขึ้นเครื่องไปไหนล่ะจะไปไหนเนี่ย โอ้มนต์ดำ จะบอกว่าคุณยังรู้สึกถึงความเจ็บปวดคุณรู้คุณยังรู้สึกถึงการไม่มีเขาหรือเปล่ามันมีไพ่ของรู้สึกเจ็บ คุณยังรู้สึกเจ็บและยังลืมไม่ลงกับความสัมพันธ์นี้เช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นเนี่ยไพ่แนะนำว่าอะไรคุณรู้สึกได้เหมือนคนโดนของไหมคุณรู้สึกได้ถึงแรงผูกพันความผูกพันมาแต่หนหลังไหมมันอาจจะไม่ใช่การโดนของหรอกค่ะแต่มันเป็นความรู้สึกที่จบกันไปแล้วก็จริงแต่เป็นความรู้สึกที่ คุณกับเขามีจิตวิญญาณที่เชื่อมต่อคุณทุกข์เขาก็ทุกข์คุณลืมเขาไม่ลงเขาก็เริ่มคุณไม่ลงคุณนิ่งเขาก็นิ่งคุณเย็นชาเขาก็นิ่งเฉยเย็นชาเหมือนกันเพราะฉะนั้นมันเป็นความรู้สึกของ ของกรรมมากกว่าแต่ใครที่ทำกรรมนั้นล่ะ เขาเป็นเจ้ากรรมนายเวรคุณหรือคุณเป็นเจ้ากรรมนายเวรเขากันแน่ต้องดูพฤติกรรมและพฤติการค่ะเพราะฉะนั้น ถ้าคุณคิดว่าการจบมันเป็นถึงมันจะไปต่อมันก็เป็นหนทางที่ไปไม่ได้ สู้เจ็บแล้วจบ ดีกว่า ที่จะไปต่อดันทุรังไปต่อแล้วเจ็บหนักกว่านี้ ก็ คุณคิดถูกละถ้าคุณคิดแบบนั้นก็คือคุณเองก็คิดถูกแล้วล่ะก็ถ้ายอมจบจริงๆยอมจบแบบนี้ก็ไม่น่าเริ่มตั้งแต่แรกเนาะอารมณ์ประมาณนี้หรือเปล่าโอเคไหมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์อย่าลืมกดติดตามอย่าลืมคอมเมนต์ใต้ description บอกด้วยอย่าลืมดูดวงส่วนตัวแอดไลน์มาค่ะ S I A F E ศูนย์ สาม สอง เก้า Y แล้วเจอกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ